ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนกำลังว้าวุ่นใจกับเกม Fae Farm อยู่หรือเปล่าคะ และนี่คือ 5 เคล็ดลับสำหรับผู้เริ่มต้นเล่นเกม Fae Farm ค่ะ ไม่บอกไม่ได้เลยนะคะ ว่าตอนนี้เกม Fae Farm เนี่ยเป็นอะไรที่แบบโอ้โห น่าเล่นสุดนะคะ แล้วก็อย่างที่เราคาดหวังนะคะ หนูรู้สึกดีมากที่ได้เล่นเกมนี้ค่ะ ก็นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องหนูด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้มากๆเลยนะคะ ไปเริ่มกันที่ข้อแรกเลยละกันนะคะ เริ่มเรียน shelter แรกนะคะ เริ่มแรกนะคะที่เราได้เล่นใน shelter ที่1นะคะ shelter นี้เนี่ยจะไม่มีเวลานะคะ ตัวอย่างคือ Stardew ใช่ไหมคะ ก็คือเริ่มนับวัน เริ่มนับเวลานะคะ แต่ว่าในวันแรกใน shelter แรกนี้เขาจะไม่นับเวลาค่ะ ซึ่งมันจะทำให้เราสามารถที่จะเคลียร์บ้านของตัวเองนะคะ ใช้ คู่มือใช้เครื่องมือของเรานะคะ เคลียร์บ้านนะคะเพื่อที่จะสร้างฟาร์มของเรานะคะ ให้ได้มากที่สุดนะคะ ทุกคนค่ะหนูแนะนำว่าวันแรกเนี่ยถ้าใครแบบว่าเล่นนะคะ ก็ขอให้แบบเคลียร์ให้ได้เยอะที่สุดละกันและเรื่องใน shelter แรกนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าทุกคนอยู่ใน shelter ที่ 1 อยู่นะคะ ก็จะยังไม่สามารถที่จะเล่น multiplayer ได้นะทุกคนค่ะ ในวันแรกที่เราเข้ามาเนี่ย shelter ที่1นะคะ ก็จะมีปลดล็อกแค่นี้นะที่เราเห็นนะคะ อันที่จางๆก็คือยังไม่ปลดล็อกนะคะ จะปลดล็อกในวันต่อไปนะคะ ก็คือจบ chapter ที่1นี่เองนะคะ นี่ก็จะมีตัวนี้นะคะเป็น relationship นะคะ เป็น multiplayer นะคะ แล้วก็เป็นตัว save นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะทุกคนค่ะ เราจะไม่สามารถ save ได้เองนะคะ จนกว่าจะเข้าวันที่ 2 จนกว่าจะตัว save ตัวเนี้ยไอ้ที่เป็นตัวน้ำหมึกเนี่ยจะปลดล็อกขึ้นมานะคะ ซึ่งการที่ save ในวัน shelter 1เนี่ยก็คือมันจะเป็นรูปตาไก่นะคะเป็น auto save นั่นเองนะคะ ก็คือถ้าออกเกมโดยที่แบบว่ายังไม่มี auto save เนี่ยก็คือเกมจะไม่บันทึกนะคะทุกคน และแน่นอนนะคะ ในเมื่อเรามีเวลานะคะ ในการที่จะเคลียร์บ้านนะคะ มีพลังงานเนี่ยหนูก็แนะนำเลยว่านะคะ ให้รีบเคลียร์นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างแถวบ้านเรานะคะ ให้ได้มากที่สุดนะคะ ใน shelter ที่ 1 นั่นเองค่ะถ้ากำลังคิดอยู่นะคะว่า เอ้ย อยู่ใน shelter 1ไปเรื่อยเนี่ยแล้วถ้า energy หมดทำไงนะคะ ก็มาทางนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็วิ่งไปเรื่อยนะคะ แล้วก็มาเก็บพวกนี้นะคะ พวกนี้ก็คือพวกเบอร์รี่นะคะทุกคนค่ะ huckberry นะคะ ซึ่งสิ่งอาหารพวกนี้เนี่ยมันจะเพิ่ม energy ให้กับเรานะคะ อย่างเบอร์รี่นี่ก็เพิ่มนะคะ บวก2นะ แต่ว่าถ้าเราไปทำอาหารที่เตาไฟเนี่ยก็จะได้พลังงานมากขึ้นนะคะทำไปเลย ก็จะได้เพิ่มมาเยอะเลยนะทุกคนค่ะ ก็เก็บอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยนะคะ แล้วก็ใช้ shelter 1ให้คุ้มค่านะทุกคนค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะยังเดินมั่วๆอยู่ หนูขอแนะนำให้ทุกคนนะใช้ตัว map นะคะ ตัวขีดลบนะคะ ตัว map ของเกมเรานั่นเองนะคะ เกมนี้มันจะมีระบบ map ที่หนูว่าดีมากนะ ก็คือเราสามารถ track คนNPC ตัวละครเนี่ยได้เป็นแบบ real time เลยแบบว่า มันไม่ใช่แค่สถานที่อ่ะ คือ track เป็นตัวคน แล้วก็เขาเดินไปไหน แล้วก็จะแบบ track ไปด้วยนะคะโอเคหนูลอง track โดมินิกนะคะ ไป เพราะว่าแรกๆเราจะแบบโอ้โห ที่นี่ที่ไหน นะคะ เดินมั่วไปหมดอ่ะโดมินิกอยู่ใกล้แค่นี้เองเหรอ ต่อมานะคะ ข้อที่2นะคะ ไล่เก็บคัมภีร์ craft นะคะ ในเกมนี้เนี่ยมันจะไม่ได้มีแบบว่า DIY คล้ายๆเหมือน Animal Crossing นะ มันจะเป็นตัวแบบนี้นะคะ เราก็กดคลิกมันไปนะคะ ก็จะเป็นการเรียน recipe ใหม่นะคะ การสร้าง craft ของนั่นนู่นนี่นะคะ ซึ่งมันจะกระจายอยู่ทั่ว map เลยนะคะทุกคนค่ะ เราลองวิ่งวิ่งไปดูนะคะ แล้วก็จะเจอมันอยู่ซ่อนตามมุมนู่นนี่นั่นนะคะ ก็ลองหากันดูนะคะ ข้อที่3นะคะ เราไม่จำเป็นต้องเดินตามทางนะคะ โดดข้ามไปเลยนะคะทุกคน เคยได้ยินคำขวัญที่ว่าทางตรงคือทางที่ดีที่สุดไหมคะทุกคนคะก็คือเราไม่จำเป็นต้องเดินตามทางของหมู่บ้านตลอดไปนะทุกคนคะเราสามารถที่จะแบบว่ากระโดดนอกรั้วนะคะ ลงมานะคะ กระโดดตุ้มลงมานะคะ เราไม่ตายแน่นอนนะทุกคนค่ะหนู <laughs> เชื่อใจหนูได้นะคะจะโดดลงน้ำจะโดดนั่นโดดนี่คือโดดได้หมดเลยนะทุกคนค่ะ คือเกมนี้เนี่ยหนูคิดว่า สิ่งนี้เนี่ยแหละมันคือจุดเด่นของเกมนะคะพอเราไปได้ทุกที่เราก็จะแบบ โดดเพลินนะทุกคนค่ะ ไปได้ทุกหลุมทุกบ่อ เมื่อเราผ่าน chapter 1มาแล้วนะคะ จะเข้าวันที่2นะคะ อันนี้สมมติวันที่2แล้วกันนะคะ ถ้าขึ้นมาเป็น chapter ที่2นะคะ วันที่2นะคะ ก็จะมีเวลาแล้วก็ฤดูขึ้นทางบนขวานะคะ แล้วก็จะมีค่าเงินบอกเรานะทางข้างล่างนะคะ แล้วก็ในส่วนที่เป็นตัวตั้งค่าเนี่ยจะมีโหมดที่เป็น relationship นะคะ เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ multiplayer นั่นเองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรื่อง multiplayer เนี่ยหนูจะมาอธิบายแยกคลิปที่หลังนะคะ เพราะว่ามันมีค่อนข้างเยอะนะคะ รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะคะ ค่อยแยกทำแล้วก็ปุ่ม save นั่นเองนะคะทุกคนค่ะ นี่กดขึ้นมาก็จะมีรูปน้องไก่ดอกแดกดอกแดกไปทางขวา save ได้เองเลยนะคะ อันนี้คือจะไม่ save แล้วไม่ใช่การ save ระหว่างกลางคืนนะคะ คือตอนกลางคืนก็ save นั่นแหละ แต่ว่าเราสามารถ save ได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ ตามใจเรานะคะ โอเค เข้าข้อที่4นะ ข้อที่4จะเป็นเรื่องของเงินทองนะคะ พอเรา ได้ค่าเงินแล้วเนี่ยเราก็อยากจะได้พวกเมล็ดพันธุ์มาแบบว่าปลูกซื้อเองนะคะ ซึ่งพวกเมล็ดพันธุ์ก็จะต้องซื้อของในเมืองนะคะ เราจะหาเงินจากไหนล่ะนะคะ ก็เป็นคำถามที่หนูแรกๆก็งงเหมือนกันนะคะ ซึ่งแรกๆเนี่ยเกมจะยังไม่มีรถเข็นมาขายของให้เรานะคะ เราต้องมาขายของที่จตุรัสกลางเมืองเองนะคะ ก็กดตรงนี้นะคะ ที่โต๊ะมันจะมี4โต๊ะนะคะ ก็ขายได้เยอะอยู่นะคะ ก็กดไป แล้วก็ขายที่เรามีนะคะ หนูมี อะไรอะหิ่งห้อยนะคะ ก็ขายไปนะคะ มีปลา มันจะขายได้ช่องละชิ้นละชิ้นละชิ้นนะคะ ก็คืออย่างนี้เห็นไหมเป็นปลาชิ้นเดียวกันแต่ว่าขายได้ช่องละตัวนะคะ ก็เขาจะบอกเลยนะคะ ว่าตัวนี้ขายได้70เหรียญนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะชึบ นี่คือเราตั้งขายแล้วนะก็ไม่รู้ว่าใครจะมาซื้อเหมือนกัน <laughs> นอกจากนี้นะคะ การหาเงินเราก็ยังสามารถแบบว่าเก็บหอยนะคะ จากชายหาดมาขายได้นะทุกคนค่ะ อันนี้เป็น เรียกได้ว่าเป็นพื้นฐานนะคะ ก็คือเก็บหอยมานะคะ หอยตัวนี้เนี่ยหอยแมลงภู่ปะ นะคะ ก็สามารถที่จะเอาไปทำกินหรือว่าจะเอาไปขายก็ได้นะทุกคนค่ะ แล้วแต่คนจะใช้นะคะ หรือว่าเราจะเอาไปคราฟนะคะ เป็นอาหารแล้วค่อยเอามาขายก็ย่อมได้นะทุกคนค่ะ อิสระมากๆ และนี่นะคะก็คือเงินจากที่เราขายจากโต๊ะนะคะ นี่เขาจะมีรูปข้างบนบอกนะว่าเป็นโต๊ะกลาง market นะคะ ก็จะได้เงินประมาณนี้นะทุกคนค่ะ มันจะได้เงินตอนจบวันนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นการขายของหาเงินของเรา ในช่วงเริ่มแรกนะทุกคนค่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่ 5 นะคะ เป็นข้อที่หนูคิดว่าเลิศสุดนะคะ เกมนี้นะคะ เที่ยงคืนนอนไหนนอนนั่นนะคะทุกคนค่ะ เกมนี้นะคะจะจบวันโดยเวลาที่เที่ยงคืนนะ 12 PM นะคะ ก็คือพอถึงเวลาที่ 12 PM ปุ๊บนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะคะ นอกบ้านหรือในบ้านเกมก็จะปิดตัวลงนะคะ ทุกคน แต่ทุกคนคงงงว่า เฮ้ย เอาอย่างนั้นมันจะเสียพวก stamina พวก energy ในวันพรุ่งนี้หรือเปล่านะคะ บอกเลยนะทุกคนค่ะว่าไม่เสียสักบาทนะคะ ของก็ไม่เสียนะคะ นี่นะคะ เขาจะขึ้นเตือนบอกนะคะ ว่าแบบว่าอีกแป๊บหนึ่งเนี่ยก็คือจะปิดไม่สามารถเล่นได้ต่อไปแล้วนะคะ ถึงเที่ยงคืนแล้วนะคะเป็นไงบ้างคะทุกคนคะมีความรู้จากคลิปนี้มากขึ้นไหมนะคะ ถ้าได้ความรู้มากขึ้นนะคะ ก็ขอ Subscribe สักคนละ1ครั้งนะทุกคนค่ะ ขอกดไลค์สักคนละ1จุดนะคะ ทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ สร้างคลิปนะคะ เจอกันอีกในเกมนี้แน่นอนค่ะ บ๊ายบาย